ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ
หมออาร์ตครับทันตแพทย์ธนัทจรุทยากุลครับ
ครับ ก็ไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งนะครับ ปีนี้ดูเหมือนว่าเราจะเพิ่งมีคลิปคุยกับหมออาร์ตไปไม่กี่คลิปเท่านั้นเอง
ใช่แล้ว
ครับ เนื่องจากว่าหมออาร์ตก็ติดภารกิจช่วงนี้พอดีวันนี้เป็นวันที่มีโอกาสเหมาะมาก เนื่องจากว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย ขึ้นปีใหม่ไทยก็นับกัน3วันนะ วันนี้เราบันทึกวันที่14สงกรานต์เลย
ครับ
ครับ ก็จะพี่โอได้ส่งความสุขให้คุณผู้ชมไปเมื่อคลิปก่อนแล้วหมออาร์ตส่งความสุขคุณผู้ชมได้เลยครับ
ก็ สงกรานต์มันคือปีใหม่ไทยที่เป็นปีใหม่ของจริงก็ทุกคนได้เริ่มอะไรใหม่ๆบนความชุ่มฉ่ำแม้ว่าอากาศจะร้อนเรามีความชุ่มฉ่ำมาให้ตั้งแต่ต้นปีขอให้ชุ่มฉ่ำกันอย่างเงี้ยทั้งปีเลยนะครับชุ่มฉ่ำมีความสุขมีความร่มเย็นมีความราบรื่นนะครับ
ใช่ ครับ แล้วคลิปนี้เราเห็นโปสเตอร์ที่แปะอยู่ด้านหลังเนี่ย ก็เป็นภาพยนตร์วันนี้เราจะคุยถึงภาพยนตร์กัน
วันนี้14มันวันครอบครัวด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ มันเป็นความเหมาะเจาะมาก เพราะว่าหนังที่เราคุยกันเรื่องนี้ก็เห็นแล้วนะ <laughs> รู้อยู่ว่าเราจะคุยกันเรื่องหลานม่าเนี่ยก็ขอบคุณ GDH ขอบคุณ Major Cineplex ด้วยที่เอื้อเฟื้อให้เราทำคลิปได้สะดวก พี่โอทำคลิปคุยเรื่องนี้หลังจากที่ดูหนังไปแล้วครับหมออาร์ต แล้วปรากฏว่ามีผู้ชมประมาณ 6,000 วิว
ครับ
เยอะมาก คือต้องขอขอบคุณเขามากว่านอกจากหนังเขากระแสดี คนดูเยอะ ทำเงินได้เยอะแล้วเนี่ย ยังช่วยให้แบบว่ายูทูบเบอร์อย่างเราๆได้ จะพูดว่าเกาะกระแสโดยตรงก็ได้แหละ
เหนือใดคือพี่โอปกติอาจจะพูดแต่เรื่องเพลงเนาะ
ครับ
เรื่องหนังบ้างนิดนึงแต่เรื่องเนี้ยคือพอเราอะต้องเล่าก่อนเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่โอเคยเห็นโปสเตอร์ในอะไรเขาเรียก
ก็สาเหตุ เนี่ย ครับ
spot ใน Facebook อะไรมาก่อนเนี่ยหลายเดือนแล้วเราเข้าใจว่าหนังเรื่องเนี้ยฉายแล้วเราก็รู้สึกคงฉายแล้วเงียบมั้งเพราะเห็นแบบคือคิดอย่างนั้นไงพี่โอ
ครับ คือ
ทีนี้ปรากฏว่า มีแต่คนพอหลังวันที่4มีแต่คนโทรมาหาอาร์ตต้องไปดูเรื่องเนี้ยเราก็งง รู้ไหมคนที่คิดได้คนแรกอ่ะเราคิดเป็นคนโทรหาพี่โอ
ครับ
เราบอกพี่โอว่า อยาก spoil หนังเรื่องเนี้ย แต่ยังไม่ได้ดูนะตอนนั้นอะแต่ทุกคนบอกว่าอาร์ตต้องไปดู เพราะว่าเราเป็นคนไทยเชื้อสายจีน
ครับ เพราะอาร์ตก็เป็นหนึ่งในหลานม่าเช่นกัน ใช่ไหม
ใช่
นะครับ คือเหมาะเจาะมากที่หมออาร์ตกับพี่โอจะคุยกันเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งในช่องนี้นะครับ แต่ครั้งนี้เราทำการคุยกับผู้มีประสบการณ์ตรงกับ ความมีเชื้อสายจีนและความมีอาม่าด้วยใช่ไหมนะครับแล้วก็เหตุการณ์หลายๆอย่างในเรื่องนี้หมออาร์ตโทรคุยกับพี่โอเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตรงกับชีวิตโดนกับชีวิตมากหลายรายการเลยทีเดียว
และ คือมันตอนไปดูจริงอ่ะมันอึกจนน้ำมันร้องไห้ไม่ออกนะไม่ร้องไห้นะแต่น้ำตามันไหลออกมา
ครับ เห็นว่าจะโฆษณาทิชชู่เปียกด้วย
อ๋อไม่กดใจ จะบอกว่าพอเพื่อนชวนไปดูเพื่อนลากอยู่นั่นแหละคือต้องซื้ออันเนี้ยไม่เดี๋ยวมันมีปัญหายี่ห้อมันไม่รู้แต่ว่าคือซื้ออันเนี้ยแล้วก็เตรียมแผ่นเช็ดฆ่าเชื้อแล้วเตรียมไปซับน้ำตาในโรงหนังอ่ะคือแบบ
ครับ ครับ
คือบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยกะว่าน้ำตาท่วมจอแต่มันกลายเป็นน้ำตาไหลน้ำเนาะไม่ร้องไห้แต่น้ำตาไหลออกมาเอง
มันซึมใช่ไหม
ไหลออกมาเองเลย
ครับ
เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่เราเจอมาหลายอย่างมาก
อันนั้นเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับแต่อันนี้คือสปอนเซอร์นะครับ <laughs> พบได้ในผลิตภัณฑ์ Lavish นะครับดู สนใจเข้าไปเลือกชมได้ที่ Lavish 56
อย่างน้อยก็มี
ใน Shopee
คนหลงไหลแล้วแบบขาดไม่ได้หนึ่งคนน่ะคนที่หยิบเมื่อกี้เนี่ยเห็นได้ข่าวว่าขาดไม่ได้เลย
ครับ โอ้ยอดเยี่ยมมากครับพี่โอใช้ประจำน้องสาวก็ใช้ประจำแล้วก็บอกว่าดีมากดีกว่าทุกยี่ห้อที่เคยใช้มานี้จะไปอวยกันเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่า
อันนี้ต้องถามคนใช้แล้วคน
ก็คือตั้งแต่ใช้มาเนี่ยพี่โอไม่มีปัญหาเรื่องปวดฟัน เลยนะครับก็แต่ว่าเรื่องร้อนในนี้เป็นอาการปกติคือ ปากของเราเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมแหละแต่ความรู้สึกของเราก็คือเรารู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้น
เพราะว่าอ๋อ น้องสาวพี่โอคือเป็นพยาบาลคือมีพยาบาลอ่ะพยาบาลกับหมอนี่เป็นอาชีพที่แบบกลางวันอ่ะกินอะไรแล้วแปรงฟันแทบไม่ทันอ่ะ
ใช่
แล้วบางทีคือแบบมันฉุกเฉินนะพี่โอยห้องฉุกเฉินแปรงฟันก็ไม่ได้แปรงต้องทำแต่เรากังวลเนี่ยบางทีเราไปกินอาหารที่มีกลิ่นอาทิเช่นสมมติมีกระเทียม
ใช่ครับ อืม
มีพยาบาลบางท่านไปใช้แล้วเขาบอกว่าเขาถูกใจ
ครับ
น้องพี่โอเป็นพยาบาลอาจจะมีเหตุการณ์คล้ายๆอย่างนั้นมั้ง
นะขอติชมนิดนึงนะครับคือบางทีเราใจร้อนเกินไปเราปิดแล้วมันพุ่งปิด
อันนั้นต้องไปคุยกับฝ่ายผลิตแล้วนะ
เสียของ
<laughs> เดี๋ยวไป
มันคือถ้าออกมาช้าๆเนี่ยเรายังพอที่จะปาดได้แบบว่าแปะปิ้งปิ้งกระเด็นไกลไปนิดนึงนะครับอันนี้
ว่าอันนี้ต้องรบกวนทางผู้บริโภคไปคอมเมนต์ฝ่ายผู้ผลิตละฮะ
ผู้บริโภคก็ต้อง อ๋อได้ครับ
เพราะว่า
ก็เราคุยกันหลานมากกันต่อนะครับก็ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์วาวิไปดูใน Shopee ครับ หลังจากที่ชมแล้วก่อนชมเมื่อกี้พูดถึงก่อนชมเรียบร้อยแล้วว่าสาเหตุที่พี่ผู้แนะนำให้อาร์ตเข้าไปชมเนี่ยเพราะว่าเขาเห็นว่าพี่อาร์ตหมออาร์ตเนี่ยมีประสบการณ์ตรงที่คล้ายคลึงกับหนังเรื่องนี้มากเขาก็เลยแนะนำกัน
เราเขาบอกว่าคำพู ดที่เราอย่างเพื่อนบางคนเนี่ยอยู่กับเรามานาน
ครับ
แล้วมีคำพูดที่เราแบบเราคุยกับเขาบอกเฮ้ย มันเป็นคำที่อาร์ตพูดแล้วอาร์ตก็มาเล่าตอนหลังว่าอันนั้นน่ะอาร์ตถูกผู้ใหญ่สอนมาอีกทีนึง
อ่า
แล้วแบบมันมีอะไรพฤติกรรมที่อาร์ตมาเล่าไม่วัฒนธรรมที่อาร์ตมาเล่า
ครับ อืม
แล้วบอกเฮ้ยมันตรงกันในหนังทีนี้ก็เลยบอกพี่โอว่า คือตอนนั้นยังไม่ได้ดูแต่บอกขอ spoil พอดูเที่ยวแรกอ่ะ ขอเงี้ยได้ไหมอ่ะงวดนี้ขอจัดหนักอ่ะ
อืม
ขออันนี้คือดูเที่ยวแรก
ได้ได้ พี่โอดูสองรอบแล้ว
เอาดูเที่ยวแรกแล้วมาพูดเดี๋ยวจะลองถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเที่ยว2เที่ยว3อ่ะ
ครับ
เราก็สรุปเพราะว่าในลึกๆอ่ะ
ครับ
มันแต่ตอนนี้อยากได้ moment ของแบบ ความสดอะแบบแบบว่าเพิ่งออกมามันเป็น moment ไหนอะพี่โอ
ครับเนี่ยหมออาร์ตเพิ่งจะชมเรื่องนี้มาเราก็มาทำคลิปเลยถือเป็นคลิปพิเศษก็ไม่ใช่คลิปที่คุยเรื่องเพลงสากลเหมือนอย่างคลิปก่อนๆนะครับ
เอาเรื่องแรกไหมพี่โอคือตอนแรก
แต่อันนี้ก็มีเพลงนะเพลงเพราะเพลงของบิวกินร้องเอง
อ้าวเหรอ
เพราะมากชื่อเพลงสวยงามเสมอ
เอาเหรอ
ใช่ครับค้นหาเจอใน YouTube จะเห็น เขาร้องเอง
คือ
แสดงเล่นเปียโนโดยโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร
เอาจริงๆเดี๋ยวก่อนจะบอกพี่โอขอย้อนกลับไปนิดนึง
ครับ
เห็นภาพตอนแรกอะมันแต่เห็นในอินเทอร์เน็ตเนาะใน Facebook อ่ะมันไม่มีอันเนี้ยแล้วเสร็จแล้วหรือมีก็ไม่รู้แต่เราไม่สังเกต
ครับ อาจจะบอกทีหลัง
ทีนี้เราเข้าใจว่าหนังนั้นน่ะฉายไปแล้ว
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าบิลกินเชื่อไหมเราไม่รู้จักบิลกินเราเข้าใจเป็นวงคือเราเคยเราฟัง YouTube ฟังมันก็บางทีก็มีเพลงไทยแทรกเข้ามา
ตัวพี่โอเองเคยเห็นบิลกินครั้งแรกตอนโฆษณาเป๊ปซี่
คืออาร์ตไม่รู้จักเข้าใจว่าบิลกินน่ะคือวง
นานมาแล้ว ครับ
เราร้องเพลงไม่รู้ว่าเป็นชื่อคนไม่รู้ว่า
อืม
เป็นอะไรทั้งนั้น
ครับ
แล้วส่วนหนังเนี่ยก็ไม่รู้รู้แต่ว่าถ้าเรื่องเนี้ย มันเข้าไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวมาตามหาดูย้อนหลังถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะบอกว่าจะหา DVD เก็บ
อืม
แต่อันเนี้ยกะจะมาหาดาวน์โหลดย้อนหลัง
ปัจจุบันยากแล้วนะ
ดาวน์โหลดแบบตามลิขสิทธิ์นะ
ครับ
ย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยก็ปรากฏว่าพอนั่นปุ๊บมารู้ว่าเพิ่งฉายพี่โอรู้ไหมมันมีความหมายอยู่ในเนี้ยแค่4 เมษายนเงี้ย
ครับ
เลข 4บางทีคนจีนเขาถือเป็นเลขมงคลด้วย
คือ มันเป็นการตลาดสำคัญของแกรมมี่ของ GDH มากๆเลยซึ่งหมออาร์ตเขาก็ชื่นชม
สองเขาเข้าใจจัดช่วง 4-5 เมษาต้นเดือนเมษาเนี่ยเป็นช่วงเชงเม้ง
เพราะ นั่นแหละที่พี่โออยากทราบอยากให้หมออาร์ตคนจีนจริงๆเป็นคนพูดเรื่องนี้เพราะว่าตัวพี่โอไม่มีเชงเม้งอะไรกับเขานะครับแล้วหลายคลิปที่แล้วมีคุณผู้ชมบ่นว่าพี่โอไม่ใช่คนจีนก็เลยพูดได้ไม่ละเอียดมาก
ครับ
นะฮะอันนี้คลิปนี้พี่โอคุยกับคนจีนแล้วนะเนี่ย
เชงเม้งคือเป็นการไหว้บรรพบุรุษ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่า
ก็มาตรงกันในหนัง
ตรงกันนี้นะบรรพบุรุษคือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นกุศโลบายให้เกิดการรวมญาติเป็นการอัปเดตด้วยเพราะว่าบางทีตระกูลใหญ่เงี้ยเราไปอยู่คนละที่กลับมาอัปเดตมีลูกเพิ่มไหมใครเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ
ยังอยู่ยังได้ไหมเป็นการเชื่อมสัมพันธ์พี่น้องบางทีเราอาจจะมีในพี่น้องไม่ว่าคนไทยคนจีนมันบางทีมีเครื่องกันใช่ไหมฮะแล้วเสร็จแล้วทีนี้บางทีคือพอได้กลับมารวมครอบครัว หลายๆอย่างมันก็ละลายพฤติกรรมทำให้นั่นไปถัดมามันเป็นการทำให้เด็กหรือคนที่ได้รับโปรตีนไม่ครบหรือสารอาหารไม่ครบเนี่ยได้มีโอกาสไหว้และได้โอกาสได้กินกันได้
ครับ อืม ได้กินของดี
ใช่ มันก็เลยเทศกาลเชงเม้งคือเป็นการที่กลับมาไหว้บรรพบุรุษที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่โดยลูกหลานที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ๆครับ
ไปแล้วก็จะจัดหน้าที่กันอย่างเช่นผู้ใหญ่ก็ทำหน้าที่ไหว้ไป คน generation กลางๆก็เตรียมของเด็กก็หาความบันเทิงให้เขาด้วยการโปรยดอกไม้โปรยอะไรนะพวกของมงคลบนหลังหลังหลังหลุมฮวงซุย
ครับ ครับ
คือเขาก็ถือว่ายิ่งตรงนั้นอะสวยอะเหมือนเป็นหลังคาบ้านหลังคาบ้านสวยก็ยิ่งเป็นมงคล
ครับ
มันก็เลยเป็นฉากแรกของอันนี้ด้วย
ในแง่ของการตลาดเรื่องการวางวันเวลาจัดจำหน่ายภาพยนตร์เนี่ยเดือนเมษาก็เป็นเดือนที่ดีที่สุดด้วยครับหมออาร์ตเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยหนังไทยชนกัน3เรื่องก็มี บ้านเช่าบูชายัญของแกรมมี่ของ GDH แล้วก็เสือเพ่นของพจน์อานนท์มีแล้วก็มีอาตมาฟ้าผ่าที่หนังไทยวางโปรแกรมต้นเดือนเมษาปีที่แล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกเรื่อง
ครับ
ของฝรั่งเขาอาจจะ4 July
Fourth of July อะไรนะ
นะของอเมริกาเขาก็ตรงนั้นคือโปรแกรมแรงที่สุดโปรแกรมแรงที่สุดของเราก็เดือนเมษาเพราะว่านอกจากจะเป็นวันดีแล้วก็เป็นช่วงปิดเทอมด้วย
ใช่ และยังเป็นวันครอบครัวด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาโปรโมทถ้าเราดูกะเวลามันห่างจากวันครอบครัวประมาณ10
ใช่ครับ
7 ถึง10วัน
ก็ทิ้งเชื้อให้คนที่ดูแล้วรู้สึกดีก็สามารถปากต่อปากให้มาชมในวันครอบครัวได้อีก
ใช่
เท่ากับว่าเขาสามารถได้วัน นักขัตฤกษ์คือสัปดาห์นักขัตฤกษ์2สัปดาห์ติดกัน
ใช่แล้วเป็นอะไรที่คนไทยกลับไปเจอกันพอดีอีก
สัปดาห์ติดกัน ครับตอนนี้รายได้ก็พุ่งสู่200ล้าน
อู้
เหรียญเอ้ยบาท200ล้านบาทไทยแล้วเฉพาะในประเทศนะแล้วเขายังจัดไปตอนนี้จัดจำหน่ายในประเทศลาวก็มีชื่อว่าหลานแม่ตู้นะครับแล้วก็ขายที่จีนได้แล้วด้วย ก็
เพราะว่าคนจีนอย่างอาร์ตเนี่ยเขาเรียกจีนใต้เป็นพวกจีนกวางตุ้งส่วนใต้ก็
ครับ ภาษากวางตุ้งใช่ไหม
เป็นอยู่ในมณฑลกวางตุ้งแต่ว่าพวกเราในหนังเรื่องนี้คนแล้วคนจีนส่วนใหญ่ในเมืองไทยก็เป็น เมืองเป็นเมืองเล็กๆชื่อเมืองแต้จิ๋วในมณฑลกวางตุ้ง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็จะใกล้เคียงกันคือเป็นเขาเรียกจีนใต้เป็นพวกจีนใต้คือ
ครับ
พวกนี้จะมีวัฒนธรรมที่เฉพาะอีกนิดหนึ่งครับ
ครับ อืมก็ เราน่าจะคุยกันเรื่องนี้อยู่หลายคลิป
ครับ
นะครับเราเวลาเท่าไหร่แล้วครับหมออาร์ตเรามองไม่เห็น
11นาทีครับตอนนี้
ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะต่อเนื่องไปถึง จุดที่น่าจะ spoil แล้วเนาะ
เราเข้าเรื่องกันแล้ว
ใช่ครับพบกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ